เจริญพรมายังญาติโยมที่รับฟังไลฟ์สดวันนี้เนาะ วันนี้พูดถึงเรื่อง การ ฝืนใจตนคือคนจริง ก็คือช่วงนี้เนี่ยเราหลายๆท่าน เจอวิกฤตและต้องทำงาน work from home บางคนก็ต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม เรียกว่าโอกาสที่จะอยู่ในที่ทำงานก็มีน้อยลง บางคนอาจจะไปวันเว้นวัน ไปเรียนหนังสือก็เหมือนกัน บางที่บางแห่งอาจจะได้ไปเรียนหนังสือแต่ไม่เต็มที่นัก บางที่ก็ต้องเรียนออนไลน์ และการที่ ต้องอยู่กับออนไลน์นี่แหละ มันทำให้เรา ค่อนข้างจะอิสระในแง่หนึ่ง ก็คืออิสระในการควบคุมของเจ้านาย อิสระจากการดูแลของคุณครู และนั่นเองมันทำให้เราสามารถจะตามใจตัวเองในบางเรื่องได้ ซึ่งถ้าเป็นที่ทำงานหรือที่โรงเรียนเราทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น วิกฤตแบบนี้มันจึงอาศัยหรือจำเป็นจะต้อง มีการฝืนใจตัวเองมากหน่อย ถ้าเราไม่ฝืนใจตัวเอง มันมีโอกาสที่จะไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ผลงาน เราลองมาดูนะครับว่าเราต้องฝืนใจอะไรบ้าง มันคือโอกาสดีเลยนะ แต่ว่าบางท่านอาจจะมองเป็นแง่ลบก็คือแบบ มัน เนี่ย เรียนออนไลน์เนี่ยเด็กไม่ได้สนใจเด็กไม่ได้ตั้งใจพ่อแม่ต้องมาดูแลอะไรเงี้ยต้องมาเสียเวลา ใช่เรามองแบบนั้นก็ได้แต่วันเนี้ยเชื้อเชิญให้มองอีกแบบหนึ่งซึ่งให้พลังเรามากกว่าให้โอกาสเรามากกว่าแล้วเราจะแบบเห็นช่องทางใหม่ๆมากกว่าที่แบบคิดแค่ว่าวิกฤตนี้เป็นปัญหาอย่างเดียว วิกฤตนี้เป็นเรื่องวุ่นวายอย่างเดียว หรือมันสร้างความยุ่งยากให้กับผู้ปกครอง นะฮะมองแบบไหนล่ะจะทำให้เราสร้างผลลัพธ์ มองแบบไหนที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ เราควรเลือกมองแบบนั้นดีกว่าไหม ในแง่หนึ่งก็คือ การที่เราต้อง work from home หรือเรียนออนไลน์เราอยู่บ้านใช่ไหมฮะ มันอยู่ใกล้ตู้กับข้าว <laughs> มันอยู่ใกล้ ตู้เย็นนะฮะ อยู่ใกล้ห้องครัวเข้าเมื่อไหร่ก็ได้หรือเข้าได้ง่ายกว่าตอนอยู่โรงเรียนอยู่ที่ทำงาน ที่ทำงานเราอาจจะต้องลาไปหรืออาจจะเป็นช่วงพักเราถึงไปซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มมาได้ถูกไหม ในโรงเรียนก็เหมือนกันก็ต้องช่วงพักเที่ยงอย่างนี้เป็นต้นหรือพักเบรกในบางคาบหรือต้องไปลาครูซึ่งปกติแล้วที่โรงเรียนก็จะไม่มีขายในช่วงเวลาเรียนใช่ไหม ก็มีช่วงที่พักเที่ยงบ้างช่วงเย็นบ้างอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการตามใจปากท้องตัวเอง สำหรับเด็กนักเรียนหรือพนักงานบริษัท หรือพนักงานโรงแรม โรงงานก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะมันก็เป็นเรื่องที่ เรารับ เป็นธรรมชาติอะเป็นปกติที่เรายอมรับได้แต่พออยู่บ้านอย่างเงี้ยโอกาสจะได้กินได้ปล่อยตัวไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันเยอะหลายคนจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเพราะอะไรเพราะไม่ได้ฝืนใจตัวเอง หรือบางทีก็แอบงีบ นอกจากนั้นแล้วยัง ใช้เวลานานในการทำงาน ในการเรียนในการค้นคว้าเพราะอะไรเพราะเราอยู่กับออนไลน์ใช่ไหม เราไม่ได้แบบใส่ใจอย่างนั้น 100% บางทีก็แวบไปที่อื่นบ้างมีงานให้มาเจ้านายให้งานมาหรือคุณครูให้ งานต้องทำมาการบ้านมาเนี่ย ก็ไม่มีใครมาควบคุมดูแล จึงใช้เวลาในการทำงานมากหน่อย หรือบางทีก็พลาดโอกาสในการทำเพราะมัวแต่ ไป ค้นหาอะไรบางอย่างไป ทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่จำเป็นอะ <laughs> แล้วก็มันก็วอกแวกได้ง่ายใช่ไหมขณะที่กำลังเรียนอยู่กำลังทำงานอยู่แบบ ไลน์บ้างเฟซบ้าง Instagram บ้าง IG บ้างหรือใครใช้ WhatsApp หรืออะไรต่างๆมันก็เด้งขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาในมือถือบ้างใน โน้ตบุ๊กที่ตัวเองใช้หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ปกติ PC คือมันมีโอกาสที่เห็น มีโอกาสที่ ได้รู้ว่ามีใครแบบทักมาโพสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเราหรือโทรมาเป็นต้น คือใจมันไม่นิ่งอยู่ตรงนั้น นะครับนั่นคือเหตุและผลว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้ ฝึกฝนตัวเอง คือมันต้องอาศัยการแบบใส่ใจจริงๆต้องตัดใจฝืนใจตัวเองที่จะไม่ตามใจปาก กินเป็นมื้อเป็นคราว ตอนที่เราต้องไปทำงานที่บริษัทใช่ไหมหรือการที่เราต้องไปเรียนหนังสือเนี่ยมันมีเวลาในการรับประทานอาหาร ในช่วงพักเที่ยงหรือช่วงเย็นหลังเลิกเรียนเลิกทำงานแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการควบคุมคุณภาพชีวิตของเราหรือต้องการให้เราได้ใส่ใจการเรียนหรือใส่ใจการทำงานจริงๆเราก็ต้องแบบฝึกฝืนใจตัวเองที่จะไม่กินจุบกินจิบ หรือไม่มัวไปทำอะไรไร้สาระในช่วงที่ต้องทำงานหรือต้องเรียน นั่นเป็นโอกาสในการฝืนใจตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นเพราะไม่มีใครมาคุมเราคุณครูไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆมาจับตาดูเราเจ้านายไม่ได้แบบมาถามเรา หรือมาคอยมองดูแล้วว่าเราทำงานอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องควบคุมตัวเอง เอาให้ชัดเจนว่าเราจะทำงานแต่ละชิ้น ให้เสร็จเมื่อไหร่ยังไงเราจัดเวลาทำงานแต่ละอย่างในเวลาไหนบ้างนั่นคือสิ่งที่เราจะสามารถ ฝึกควบคุมตัวเอง เพราะถ้าไม่ฝึกควบคุมตัวเอง งานก็จะไม่เกิดใช่ไหมเจริญพรคุณพิมพ์ คุณครูนะ ซึ่งคุณครูเข้าใจว่าต้องสอนออนไลน์ด้วยใช่ไหม นะครับ ก็คือไม่มีเจ้านายหรือคุณครูมาคุมเนี่ย เราก็ต้องคุมตัวเองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เจ้านายหรือคุณครูต้องการ ไม่งั้นพังแน่ๆ เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์หรือ work from home มันจึงเป็นการฝึกให้เราได้ควบคุมตัวเอง ควบคุมเวลา มันก็มี2ทางเลือกแหละ คือเราไม่ควบคุม เราใช้ชีวิตแบบสเปะสปะต้องมีคนมาจับตา ต้องมีคนมาบังคับ ต้องมีคนมาไล่บี้ เราถึงจะทำงาน ถ้าใช้ชีวิตแบบนั้น ซึ่งมันเป็นวิถีเก่าเนาะ รูปแบบเก่าในการใช้ชีวิตในการเรียนหนังสือ มันไม่มีใครมาตามจี้เราอีกแล้ว อาตมาก็มีประสบการณ์สอนออนไลน์นะ เด็กนักเรียนมาไม่ถึง 50% บางห้องก็หวุดหวิดจะถึง 50% อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ถึง ก็ต้องไปตามไปดู แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องตามง่ายใช่ไหม บางคนก็ไม่ได้ให้เบอร์ไว้ มีไลน์ก็ใช่ว่าจะรับใช่ไหม หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่อง อินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้าง ต้องสื่อสาร เพิ่งได้เบอร์โทรศัพท์ลูกศิษย์คนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มาเรียนเลยนะ เป็นเดือนแล้วเนี่ย 4 สัปดาห์เพิ่งได้เบอร์โทรศัพท์ เด็กป.4 อ่ะ ถามแม่ แม่ก็บอกว่าก็เรียนอยู่นะ แต่ไม่เรียนวิชาแต่มาถึง 4 ครั้งอ่ะ เพิ่งได้มีโอกาสเจอแม่แล้วก็ขอเบอร์เขา เบอร์แม่ของเขาแต่มาก็ไม่มีแหละนะ ก็เพิ่งขอเบอร์เจ้าตัว แล้วคงจะมีโอกาสให้เขาได้เรียน ย้อนหลังและได้ทำงานตาม อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนมาดูแลแบบใส่ใจเหมือนตอนเรียนในชั้นเรียนหรือทำงานในบริษัทในองค์กรในโรงงานจริงๆเนี่ย มันคงไม่ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราต้องกระตือรือร้นตัวเอง ควบคุมตัวเอง ควบคุมเวลาดูแลตัวเอง และไม่วอกแวกต้องแบบมีสติอยู่กับงานจริงๆนะ เพราะฉะนั้น การที่เราต้องเจอสถานการณ์ตรงนี้มันคือโอกาสแห่งการฝึกฝนนะ ฝึกฝนที่เราจะทำยังไงให้ยังคงได้ผลงาน หรือบางทีได้ผลงานมากกว่า ด้วยซ้ำไป น่าจะเคยเล่าตัวอย่างของโยมคนหนึ่งเนาะให้ฟังแล้วนะ ขออนุญาตเล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน โยมคนเนี้ยมาทำธุรกิจออนไลน์ ด้วยคนเพียงแค่3คนทั้งบริษัท 3 คนนี่รวมเขาด้วยนะฮะ ทำยอดขาย ระดับ100 ล้านได้ ขายของออนไลน์ มันไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะอีกแล้วอะในรูปแบบออนไลน์ บางงานบางอย่างคือแบบต้องอาศัยบริษัทอื่นมาช่วย อาศัยคนอื่น ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นซับเหรอ คือจ้าง outsource ก็คือหน่วยงานหรือว่า บริษัทข้างนอกมาช่วยดูแล อาจจะแพ็คของจัดของจัดส่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องปรับตัวอย่างมากเลย เมื่อมีวิกฤตเข้ามา เราก็ต้องปรับตัว และการปรับตัวในวันนี้ที่นำเสนอคือต้องรู้จักฝืนใจตัวเอง อย่าทำตามที่เคยชิน อะไรที่เคยชินไม่ได้ละ มันจะพลาด เรื่องบางเรื่องเคยชินเนี่ย ถ้าวิถีปกติมันไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่เราใช้ความเคยชินอย่างใดหนึ่งที่เราจับได้ว่า โอ้นี่เป็นความเคยชินของฉันเลย เหมือนอย่างว่า ถ้าเป็นเด็กเนี่ย ปกติความรู้ที่ต้องเรียนเนี่ยระดับประถมมัธยม บางทีคุณครูก็คอยป้อนให้ใช่ไหม แต่วิถีใหม่เด็กต้องค้นคว้าเอง หรือพ่อแม่เองก็ต้องแบบใส่ใจลูกมากขึ้น มากกว่าจะปล่อยให้เป็นภาระของครูเหมือนเดิม นะฮะ เด็กเองก็ต้องกระตือร้นที่จะแบบค้นคว้าหาข้อมูล อยากรู้เลยค้นคว้า อย่าไปจำกัดความรู้เพียงแค่ห้องแคบๆ ห้องสี่เหลี่ยมห้องนั้น เพราะฉะนั้น การที่คิดแบบเดิมทำแบบเดิม มันจะไม่สร้างผลลัพธ์ในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป อันนี้คือประเด็นของวันนี้ เพราะฉะนั้นต้องตัดใจในการทำอะไรบางอย่างเหมือนเดิมที่มันไม่ work ที่มันใช้การไม่ได้ในยุคนี้แล้ว ในช่วงนี้แล้ว และถ้าเราสามารถตัดใจและทำแบบใหม่ได้ เราจะฝึกนิสัยฝึกความเคยชินแบบใหม่ เราสามารถจะรับมือจัดการกับสถานการณ์ของโลกที่มันเปลี่ยนไป วิถีที่เราเจอตอนนี้ ยังไงยังไงเราต้องเจอมันอยู่แล้ว เพียงแต่มันมาเร็วขึ้น เพราะวิกฤตเรื่องโควิด เหมือนอย่างว่า work from home อย่างเงี้ย ทำงานที่บ้านเนี่ย มันเป็นแนวโน้มใหม่อยู่แล้ว การเรียนออนไลน์หรือศึกษาด้วยตนเอง มันเป็นแนวโน้มใหม่ที่มันจะขยายตัวมาเริ่มยิ่งขึ้นน่ะ การเรียนรู้หรือการศึกษา มันไม่จำกัดในห้องสี่เหลี่ยม มานานแล้ว แต่มันค่อยเป็นค่อยไป แต่พอมาเจอวิกฤตตรงนี้เนี่ย มันเร่ง ความเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ เกิดมาทันยุคนี้หรือว่า เรียกว่า รับมือจัดการกับวิกฤตนี้ได้ดีเนี่ย คนนั้นจะได้ทักษะในการใช้ชีวิต แต่ถ้า จัดการวิกฤตตรงนี้ได้ไม่ดี ทักษะที่ควรได้ก็จะไม่ได้ นะครับ <laughs> แล้วก็เชื้อเชิญญาติโยมนะ ยอมรับกับมันเถอะ ว่าวิกฤตมันเข้ามาแล้ว นะ อย่ามัวแต่บ่น อย่ามัวแต่ตัดสินตีความหงุดหงิดเลย อะไรที่ควรทำ อะไรที่ต้องจัดการ จัดการ อะไรที่ทำไม่เป็นก็ร้องขอคนที่เขา ทำเป็นเนี่ยสอน ไอ้ที่แบบยังไม่เคยทำก็ไปลองฝึกทำดูอันนี้ยังไม่รู้ก็ต้องฝึกเรียนรู้ดูมันต้องปรับตัวขนาดใหญ่และนั่นเองเป็นโอกาสที่เราพัฒนาตัวเองได้อีกระดับหนึ่งวันนี้ก็คงจะฝากให้เราได้ร่วม ลองตัดใจอะไรบางอย่างนะอาตมาไม่รู้หรอกว่าแต่ท่านต้องตัดใจอะไรบ้างเพื่อให้ตัวเองสามารถคงผลลัพธ์ในระดับเดิม ในวิธีการหรือวิธีการแบบใหม่ หรืออาจจะได้ผลลัพธ์มากกว่าเดิม แน่นอนมันต้องปล่อยวาง มันต้องตัดใจเรื่องเก่าๆของท่านแต่ละคน ขอเจริญพร